เอา ถูกจนที่เขาซากันถูกจนนี่ ย้ายวัดบ่อยเลยเหรอครับปู่
ย้ายบ่อยเลยนะ
กี่งวดครับปู่ครับ
ย้ายหลายวัดแล้วเด้อ
ว่าอยู่ปากใต้เอาลึกก็ถูกบ่อยถูกบ่อยถูกบ่อยก็ถูกกันมาเรื่อยๆแหละ
ครับ
บางคนเขาเชื่อเราเขาก็ซื้อเยอะบางคนเขาไม่เชื่อเขาก็ซื้อน้อย
จ้า
ถ้าเขาซื้อตามสูตรนะถ้าเขาไม่ตัดออกนะ พลาดยาก
บ่มีหลุดแม่นบ่
มันไม่รุด
อืม
ไม่รุดถ้าเขาตามมันเขาก็เป็นหลายตัวพวกเขาเอาเนี่ย บางทีมันเขากาไว้ที่เพราะว่า มันจะเข้าไปเข้าตัวอื่นหมดที่ไหนแต่มันอยู่ในนั้น
อยู่ในสูตรเราเนี่ยเหรอครับปู่
ในสูตรในสูตรเราในสูตรนี้เป็นอันนี้
โอ้
สูตรแบบนี้ ไว้มา
ปู่สิเก็งไว้ซุงวดเด้อ
สูตรนี่ที่ปู่ที่ลูกศิษย์ได้เป็น10 10ล้าน
แน่สูตรนี้ละ
ป๊า
อืม
ดโธ่ได้ย้ายวัด
มาคือถูกหลายแต่10ล้าน
เขาถือยังไงปู่เขาถือหลายแท้
รางวัลที่หนึ่งเลยบ่ค่ะ
ว่าเขาถือว่าเป็นหมู่บ้านที่เขาหมุนเงินใจเจ้ามือน่ะเป็นหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเลย
โอ้ถูกเบิดบ้านเลย
นี่หมู่บ้านเลย
โอ
ถูก้ทั้งหมู่บ้าน
ปู่
ถือทั้งหมู่บ้าน
เจ้ามือหมดเนื้อหมดตัวจะมาขาว
เอ
<laughs> อะไรนะปู่
อโธ่
ขนาดนั้นเลยเหรอปู่
เจ้ามือได้เบิดเนื้อเบิดตัวซั่น
จนเจ้ามือเบิดนี่บ่ธรรมดาเด้เนาะ
หมดเนื้อหมดตัว
เจ้ามือหมดเลยอ่ะ
อืม
หมดเลยอ่ะพอปัจจัยก็คนหมดบ้าที่ขาเขามันก็ต้องจ่ายหมดตัวเนื้อหมดตัวเลยเขาก็จะมาขาเขาเขาก็เราเปิดหนี
อื ม อืม ปู่ย้ายมาอยู่นี่โดนไปน้อค่ะ
ก็มาบ่จากมือเดียวแต่ก่อนตาหอยก็ไปหาปูไปหาปูพุ่นพุ่น
ปู่สิอยู่นี่โดนบ่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ปีนี้อาจจะมาจำพรรษานำวันนี้ยังเบิ่งก่อน
เออ อยู่จำพรรษาซะก่อนปู่ให้ทางนี้ได้นำเพิ่นแหน่
อืมเฮาก็พ้อปู่หนึ่งเนาะ
มาก็พ่อ
เดี๋ยวเบิ่งงวดนี้ก็ฮู้จะเข้าบ่เข้าสู่ก็ฮู้เขาที่ปูให้ไว้ เอาไปเลยงวดนี้อาจจะเข้า
มันหารอดเนาะวันนี้เนาะ
เข้างวดนี้ เบิ่งเอา
เอาตัววงกลมไว้คือปู่เน้น
อ่าถูกจนเขาเผาวัดเลยบอกปู่
ลองเบิ่ง
เขาเผากุฏิเลยบอกปู่
เขาจะมาเขาปกติเขาบอกเลยเขาว่า
เขาว่ายังไงปู่
อย่างหนึ่งเขาคันดังหลายบ่เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล บ่ให้เขาอยู่เขตนั้นเด้เพราะเขาถูกเขามา เจ้าคณะตำบลเจ้าอำเภอจะมานี่แหละว่า
ปู่
คนว่าเขาเอาลอตเตอรี่มาให้ลอตเตอรี่ให้เป็นปึกแล้วมาให้มาเป็นปึกแล้วเขาก็บอกว่า สะดุ้งตัวมาก่อนตัวยัง บ่เห็น
เห็นบ่ล่ะค่ะลอตเตอรี่มันตัวใด
บ่เห็นเลย เขาบอกว่าเอ๊ะมันได้เข่าของเขาตนกลุ่มนี้ละ
คือเขาเอิ้นเลขอิหยังก็ปู่นี่บ่รู้จักเที่ยนี่ เขาเอิ้นสูตรหยัง
เลขปลดหนี้เลขปลดหนี้แล้วมันจะเป็นเลขปลดหนี้แล้วมันเลขล่มเจ้ามืออีหลีเนี่ยล่มมันล่มเจ้ามือ
โอ้ ชุดล้มเจ้ามือ
นี่ บ่น่ะเขาจะเล่นชุดนี่ก่อนปูให้เขา10 16หางลงงวดละ 6,000 6,000 6,000 มันจะได้ 7,000 ทุกงวดละ 1,600 ก็เนี่ย
อืม
1,600 ได้ 7,000 เดือนนึงก็ตกหมื่นกว่าบาทคันออกทุกงวดมันจะเป็นนี่ซื้อหลายเขาจะได้หลายได้ว่าเป็นเลขชุดเขาเขาว่าเล่นอย่างเซียนอย่าไปเล่นแบบมั่วๆหวยห้ามเล่นไปว่า
อืม
มัก ชอบเล่น กับเล่นเป็นมันก็คือกันแน่
อืม
คันเล่นเป็นเขาต้องมีสูตรเขา
นะ
เขาเอิ้นชุดหยังก็ปู่
สูตรล้มเจ้ามือสูตรล้มเจ้ามือคักเนี่ย
สูตรล้มเจ้ามือ
สูตรล่มสร้าง
ล้มเจ้ามือ
เจ้ามือเจ๊งเลยบ่ปู่
เจ๊งเลยสูตรล้มเจ้ามือ
เขาถือจักล้านก็จ้าลูกศิษย์
ตอนนั้นถูกหมดบ้านเป็น10 10 ล้านเจ้ามือจะหมดเนื้อหมดตัวเนาะ
โอ
โอ
หมด้เนื้อหมดตัวเลย
้
ตามจนเจอเนาะ
อืม
ทำไมก็ถูกคักถูกแน่เลยปู่
ชุดล้มเจ้ามือ
เป็นสิบสิบล้านเขาซื้อเท่าไหร่ครับปู่ทำไมเขาถูกขนาดนั้นครับ
คนละ100 200สัตว์มันหมดบ้านเป็นร้อยหลังคามันจะเป็นมันได้เลย
ถูกทั้งอำเภอ
ถูกทั้งหมู่บ้านเลยทั้งอำเภอเลย
โอ
อื้ ม
อยู่อำเภอโนนสูงโคราช
อืม
ถึกจนได้ย้ายวัด
ปู่อยู่ในบ้านยังดีจึงย้ายวัดไว้ที่พ่ออย่างเจ้าคณะตำบลเจ้าอำเภอเขามาให้อยู่เขตเขาแล้วถ้ามันดังเข้ามามาเจอมา
อืม
มันหักปากต่อปากแล้วไหมมันต้องมาเนี่ยรถจะบ่มีบ่อนจอดต่อไปมันมา
จ้า
ครับผม
จ้า โอ
ดังคักหลายค้นแน่นวัดเลยเนาะปู่จนอยู่วัดบ่ได้อีหลี
เฮ็ดอย่างก็โทรหาปู่กับหลวงปู่บุญส่งมันจะมีในคลิปอยู่
ความเชื่อส่วนบุคคล
จ้า
แสดงว่าปู่นี่สิแม่นเติบอยู่เนาะ ย้ายมาจนวินพู้นน่ะวัดก็ได้เนาะ
ย้ายจนนับวัดบ่ได้
แม่น
นับวัดบ่ได้เลยบ่ปู่
แม่น
<laughs> โอ้ยจั่งใดจั่งมาอยู่โดนดอกกอปู่นี่
บ่เข้ามา
ฮ้องก็มา อ๋อเขาเรียก
มายามซื่อว่าจะมายามหอยซื่อ
ชุด เออ แต่ว่ามาเจอชุดหยังก่อปู่
ฮะ
ชุดนี้เขาเรียกว่า
ชุดปลดหนี้ไหมว่าไว้ถึงว่าชุดรูปล้มเจ้ามือก็ได้ ล้มเจ้ามือ
ชุดล้มเจ้ามือ มันถูกบ่ปู่
ฝึกได้ละเอาตามสูตรที่ว่าคือตามสูตรที่เล่นเอาตามสูตรที่ไว้
บ่เคยหลุดจนได้สร้างวัดเนาะจ้ะ
ก็สร้างมาหลายวัดแล้ว
โอ้เขาถูกเป็น10 ล้านอีหลีบ่ เขาถูกอยู่ไสแถวใดปู่คือถูกหลายแท้
โคราชอำเภอโนนสูงโคราช
ถูกกับปู่น่ะ โอ้แสดงว่าปู่ดังแรงเดะแถวนั้น
หลายปีแล้ว หลายปีแล้วแต่หลายปีแล้วมันเขาออกหนึ่งหนึ่งออกหนึ่งหนึ่งหลายปี
เขาได้จักล้านก่อค่ะ11
เขาว่าเขาเจ๊งถึง10 ล้านเขาว่าใจมึง10 ล้าน หลวงปู่อยู่เขตนั้นบ่ได้ตรงนี้
จนได้หนีจากเขตนั้นคือเป็น10 ล้านเลยเจ้ามือล้มเลยบ่จ้ะ สมคำร่ำลือเนาะ จนว่าย้ายวัดจนวินเนาะปู่
ผู้มือยังว่าเฮา การมันดาบสองคนเพราะไอ้หวยมันดาบสองคม
อืม จ้ะ
ดีก็ดีไปบ่ดีมันก็นี่มันก็นั่นคนที่เสียประโยชน์ขอว่านี่เฮา
ค่ะ
มันก็ต้องธรรมดาทำใจเฮา แต่ว่าเขามาขอเฮาก็ให้
อื
แต่เฮาก็บอกว่าอย่าไปนี่ก็มันหลายของหมู่นี่มัน
ม
ถึกแน่บ่ถึกให้ระวังเด้อของมันเฮาก็บอกให้
จ้ะ อืม
ญาติโยมไปให้เขาไป
ค่ะ
คันเฮาเจ็บไปให้งมงานแล้วก็บ่แม่นวาสนาเฮาก็บอกว่าแต่เขาก็ซื้อ <laughs> ใช่เขา
อื มแล้วแต่บุญเฮากันเด้เนาะ
เฮาก็เรื่องเลี่ยงบาลีเฮาเนาะว่าเพราะธรรมดาเรื่องของมื้อนี้ว่าโชคไปสู้วังมันเลขเทวดาเพิ่นให้ได้คันเฮามีบุญวาสนามันจะบ่ถึงเลยแต่ว่า
จ้ะ ค่ะ
คนที่เขามีบุญเขาทุ่มให้บ่ล่ะคนหน่อยมันก็ซื้อหน่อยสินะนี่
อืม ค่ะ
ยังเลขชุดปู่ให้เขาไปนั่นแต่เขาให้เขาว่าเขาให้หาสุ
อืม
เขาบอกว่าเขาไปซื้อตัวถึกตัวอื่นน่ะบ่ที่ถึกหลายพร้อมมันมีสิมันเป็นที่เฮากัน
อืม
แล้วเทียม
ปู่แล้วปู่จะอยู่ที่นี่นานไหมครับปู่ จะได้มาอีกปู่
อืมสิได้มาหาปู่ดู๋
เดี๋ยวปู่จะ ลงไปบุรีรัมย์ไปหาลูกศิษย์บุรีรัมย์อยู่เนี่ย
ขอเบอร์ปู่ไว้ในอยเด้อ
บุรีรัมย์อ่ะแล้วจะอาจกลับมานี่อยู่
ๆขอให้แหม
บุรีรัมย์อีกไปหาที่ลูกศิษย์บุรีรัมย์อีกพอปู่
เมมแน่เจ้า เอาขอเบอร์เพิ่นไว้นะ
เบอร์ปู่เบอร์อะไรครับผม
เนี่ยกดพวกถูกกดอะกดใส่พวกมึงเลยเนี่ย
อืมเดี๋ยวปู่หายหาไม่เจอดิ
เนี่ย กดเลย ปู่
อืม
กดใส่เด็กของมึงเนี่ยกดเอาไว้เลยชื่อหลวงปู่บุญทรงอนันโทโล
ลูกปลดหนี้ล้มเจ้ามือ มือคักคักเนาะปู่ เว้ามากบ่มีชุดสามตัวเนาะปู่ บ่ทันได้เฮ็ดมาเฮ็ดโค้งสุดท้ายบ่จ้ะ เดี๋ยวสิมาตามอีกเด้อปู่เด้อ
ปู่สุรินทร์เนาะ ปู่10 ล้าน
ถ้าเป็นสามตัวมัน905ถึง905 ถึง
ความเชื่อส่วนบุคคล
905นี่ ที่มันออก77 37เนี่ยมัน894มัน894